โอ้สนามบินใหม่เขากว้างมากเลยครับ ไม่ได้อยู่อุดรธานีอยู่ Batumi ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไกด์บี๋พาทัวร์ก็มาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งครับ ไม่พลาดแน่ๆเลยเห็นยักษ์ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับไกด์บีก็กำลังจะเดินทางไปยังอีกหนึ่งประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญของคนไทยในช่วงนี้ครับ นั่นก็คือประเทศจอร์เจียแหมแค่ได้ยินชื่อก็น่าสนุกแล้ว ตามมาเที่ยวกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนเครื่องบินแบบ Airbus A330-300 ครับสายการบิน Turkish Airlines ฮะ ก็จะใช้เวลาบินจากกรุงเทพไปยังที่อิสตันบูลนะฮะประมาณสัก 10 ชั่วโมงกว่าๆครับ 10 ชั่วโมง 15 นาที และหลังจากนั้นก็มีเวลาสั้นๆนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนเครื่องไป Batumi ครับ เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นแล้วจะถ่ายบรรยากาศให้ท่านชม ตอนนี้พักผ่อนก่อนครับ ครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบินอิสตันบูลนะฮะ ตอนนี้กำลังรอต่อเครื่องครับ gate ยังไม่ออกฮะ เอ็กซเรย์เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็มาเจอส่วนนี้ฮะ ตู้ Wi-Fi ครับ ที่นี่นะฮะ ถ้าเกิดอยากจะใช้ Wi-Fi สนามบินนะครับ ก็เขามีตู้ให้ฮะ ก็สิ่งที่เราทำก็แค่เอาพาสปอร์ตนะฮะ แล้วก็รูดครับ ปึ๊บ มีให้เลือกฮะ เอาแบบฟรี 1 ชั่วโมงหรืออะไร สั่งให้ปริ้นออกมาก็ได้ครับ เอาละ แค่นี้ก็ได้ Wi-Fi ออกมาใช้งานตอนระหว่างเปลี่ยนเครื่องแล้วครับ สุดยอดเลย ขึ้นมาที่ International Transfer แล้วฮะ ก็ตอนนี้ gate ยังไม่ออกครับ อยู่ที่กระดานด้านหน้านี่ flight ของเรานี่ flight ต่อไป Batumi เป็น TK 390 gate จะออกตอนตี 5:25 นาทีฮะ ตอนนี้เพิ่งตี 5:07 นาที เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห สนามบินใหม่เขากว้างมากเลยครับ ยืนรอมาสักแป๊บหนึ่งครับก็ตามเวลาฮะเขาเขียนไว้ว่า ตี 5:25 gate จะออกนี่ก็ออกจริงฮะ gate F4B ฮะ F4B ก็หาป้ายก่อนนี้ DEF ฮะเดินไปเลยครับ F4B สนามบินตุรกีอันใหม่นี่นะฮะ ลบภาพของที่เราเคยมาอาจจะเมื่อสัก 3-4 ปีก่อนไปเลยฮะอันนี้ใหญ่มากฮะ มีทั้งช็อปหลุยส์วิกตองกุชชี่แฮร์เมสต่างๆเยอะเลยฮะ ขากลับเนี่ยถ้ามีเวลาให้ช้อปปิ้งได้เนี่ยหลายคนน่าจะชอบ แบรนด์เนมต่างๆมีครบฮะ นึกภาพเหมือนเดินอยู่ดูไบหรือว่าเดินอยู่ที่ สนามบินใหญ่ๆที่อื่นฮะ ยอมรับจริงๆตุรกีทำสนามบินใหม่ใหญ่มากครับ ไปที่ gate กันก่อนละนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้บีก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องนะครับ flight จากอิสตันบูลครับที่จะมุ่งหน้าไปสู่ Batumi ครับเวลาเดินทางเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งฮะจากตรงนี้เครื่องก็เล็กกระทัดรัดลงมาหน่อยครับเป็นเครื่องแบบ Boeing 737-800 นะครับแต่ก็ดูสะดวกสบายทีเดียวเดี๋ยวพบกันใหม่ที่ Batumi ครับสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่สนามบิน Batumi แล้วนะฮะ อารมณ์ประมาณเหมือนสนามบินอุดรครับไม่ใหญ่มากนะลงเครื่องปุ๊บก็ เดินเข้าที่ terminal ครับ แบบสบายๆอันนี้ไม่ได้อยู่อุดรธานีอยู่ Batumi ฮะ นั่งเครื่องมาจากอิสตันบูลประมาณชั่วโมงครึ่งฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปผ่านกรรมวิธีการตรวจคนเข้าเมืองกันละ เดี๋ยวพบกันครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผ่านตม.ออกมาเรียบร้อยครับรับกระเป๋าแล้วออกมาที่สะดวกสบายมากฮะใครจะแลกเงินนะครับร้านแลกเงินนี่เรียงเป็นตับเลยฮะเรทใกล้เคียงกันฮะซิมโทรศัพท์ซื้อมาเรียบร้อยฮะเสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บครับก็ ถือว่าเป็นความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวเลยครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันแล้วตามมาเลย ครับแล้วก็ออกมาขึ้นรถเรียบร้อยฮะเดินออกมาเนี่ยรถจอดรอด้านหน้าเลยท่าอากาศยานแบบเล็กๆฮะ กระทัดรัดแต่ว่าน่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเราจะออกเที่ยวกันแล้วครับ แล้วเมื่อออกจาก ที่สนามบินมานะครับที่เที่ยวที่แรกเนี่ยเราจะมาเที่ยวคือไปล่องทะเลดำครับทะเลดำเนี่ยเราเห็นตอนที่เราบินผ่านมาแล้วนะครับจากเมืองไทยเนี่ยก่อนที่จะลงเครื่องที่อิสตันบูลเนี่ยเราก็บินผ่านทะเลดำนี้มาแต่ว่าตอนนี้เราก็เปลี่ยนยานพาหนะครับมาลงเรือครับพาท่านชมความงามของทะเลดำกันครับไป และนี่ก็คือเรือของเราครับขนาดใหญ่นะฮะนั่งกันได้หลายคนเลยเดี๋ยวรอคณะมาครบปุ๊บเราก็จะออกไปเที่ยวกันแล้วครับตามมา ครับเพื่อนๆและตอนนี้นะฮะไกด์บี๋พาทัวร์ก็พาท่านมาอยู่ที่อีกหนึ่งจุดเช็คอินของที่เมืองบาตูมีนี่นะครับก็คือรูปประติมากรรมอาลีนีโน่ครับอยู่ด้านหลังผมนี่ฮะอาลีเป็นหนุ่มชาวอาเซอร์ไบจานครับนีโน่เป็นเจ้าหญิงชาวจอร์เจียครับต่างศาสนากันพบรักแต่ว่าไม่สามารถที่จะครองคู่กันได้ฮะก็เลยสร้างประติมากรรมนี้ขึ้นครับเป็นเชิงสัญลักษณ์ครับทุก10 นาที รูปประติมากรรมนี้จะหมุนรวมมาเป็นร่างเดียวครับก่อนที่จะแยกจากกันอีกครั้งแสดงออกถึงความรักอันมีอุปสรรคครับน่าสงสารจังเลยแต่พวกเราก็ต้องมาเช็คอินที่นี่ครับ ครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ที่จัตุรัสเพียซ่าครับเพียซ่าเป็นจัตุรัสซึ่งรวบรวมตึกต่างๆสไตล์เหมือนอยู่ในยุโรปฮะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในจอร์เจียนะครับเป็นแหล่งรวมครับที่นั่งชิลนั่งดื่มนั่งอะไรต่างๆกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น ดนตรีแสดงสดต่างๆมาให้นั่งชิลกันด้วยฮะเปียซ่าครับหนึ่งในโปรแกรมที่มาที่นี่แล้วเราก็ต้องมาครับ ครับเพื่อนๆและที่ผมถืออยู่นี่นะฮะก็คือคาจาปุริครับเป็นอาหารนะครับหลักนะครับของที่คนท้องถิ่นจอร์เจียเนี่ยฮะรูปร่างอาจจะต่างกันไปนะครับอาจจะเป็นลักษณะเหมือนพิซซ่าบ้างหรืออะไรบ้างแต่ว่าทุกมื้อต้องเจอครับคาจาปุริตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงมื้อกลางวันฮะเป็นมื้อแรกนะครับที่มาถึงบาตูมีนี่ครับต้องอร่อยแน่เลยอาหารมีหลากหลายมากฮะ แหมทานกันเลยครับ ครับเราเดินผ่านมาตรงนี้หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วครับก็ออกมาที่จัตุรัสยุโรปครับเป็นอีกหนึ่งจัตุรัสซึ่งรายล้อมไปด้วยตึกสวยๆสไตล์ยุโรปมากมายนะครับตรงกลางในด้านหลังก็มีเป็นเทพีกรีกครับ ยืนอยู่บนยอดเสาก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะมาที่นี่เนี่ยจะเห็นได้ถึงความสวยงามนะครับของตึกสถาปัตยกรรมต่างๆฮะ ที่ถูกจัดเอามาไว้รวมกันฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดฮะที่น่ามาเดินถ่ายรูปเล่นครับที่จอร์เจียแห่งนี้ที่เมืองบาทูมีนะฮะเหมือนอยู่ยุโรปเลยฮะ ครับและจุดส่งท้ายนะครับที่เรามาเดินเที่ยวกันก่อนที่จะไปเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าอิสระอาหารเย็นต่างๆเนี่ยก็คือที่นี่ครับน้ำพุเนปจูนครับจำลองแบบคล้ายๆที่อยู่ในยุโรปมาไว้ที่นี่เหมือนกันครับมาจอร์เจียเนี่ยเห็นทุกอย่างเหมือนอยู่ในยุโรปเลยฮะแหมตึกรามน้ำพุต่างๆนะฮะสุดยอดเลยครับ ที่ส่งท้ายวันนี้นะครับก็เรามาเดินกันที่ห้างเมโทรซิตี้ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดนะครับในบาทูมีฮะตัวห้างมี2ชั้นฮะเป็นแบบลักษณะยาวๆ ชั้นล่างก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตฮะสามารถที่จะมาซื้อหาอะไรต่างๆก็ได้วันนี้ตามโปรแกรมของเราเนี่ยเป็นวันที่เป็นมื้ออิสระฮะ เดี๋ยวก็จะ ซื้ออาหารกลับไปทาน หน่อยโปรแกรมของเราก็โชคดีตรงที่ว่าเรา จบเร็วฮะอย่างวันนี้เนี่ย 5 โมงเย็นนี้ก็เข้า ที่พักละเนื่องจากว่าเขาบอก ที่จอร์เจียนี่เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าสบายๆฮะโปรแกรมพรุ่งนี้ก็เริ่มตอน 9 โมงนะฮะก็ ออกจากที่พัก 9 โมงก็ดีฮะไม่ต้องเร่งรีบไม่เหนื่อยมากครับมาเที่ยวจอร์เจีย